กระเป๋าสตางค์ใบยาวหนังวัวลายจระเข้รุ่นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ไหว้ได้ขอรับไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จะมีพุทธคุณในเรื่องของการงานและโชคลาภพุทธคุณด้านในใช้วิธีการปั๊มจมลงยันพลังตัวเลขชุด สี่สองแปดเก้า และ หกสามเก้าห้า ทั้งหมด สี่ จุด ลงยันพลังตัวเลข สิบหก ตัว ยันคาถา และพิเศษรุ่นนี้ลงพุทธคุณตัวนะ ซึ่งตัวนะเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่หลังองค์พระเครื่องของพระชาวล้านนา ตัวนะจะหมายถึงหัวใจพระเจ้าห้าพระองค์ การที่เราใช้ของมงคล แล้วมีพุทธคุณของตัวนะ จะทำให้ของมงคลที่เราใช้อยู่มีพุทธคุณเพิ่มมากขึ้น พุทธคุณด้านในของกระเป๋าสตางค์ทั้งหมดจะเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภค้าขายเสน่ห์เมตตาผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง กระเป๋ารุ่นนี้มีอายุการใช้งานประมาณ สิบ ปี รุ่นนี้เรารับประกันหนังแท้ สายคล้องสามารถถอดเก็บได้ พร้อมจี้ดึงดูดเงิน ยิงเลเซอร์ชุดคุเล็กมหามงคลแห่งโชคลาภ สัญลักษณ์โลโก้ของเราเครื่องรางดึงดูดเงิน เครื่องรางที่ซินแสหลายท่านแนะนำ ถ้านำเครื่องรางนี้มาพกติดตัวไว้ สัญลักษณ์นี้จะคอยมองหาโอกาสช่องทางในเรื่องของการเงิน การงาน และโชคลาภมาให้กับผู้พกพา